ท็อตแนมฮอสเปอร์เตรียมออกอาวุธในตลาดซื้อขายเดือนมกรานี้ด้วยการทาบทามมาเซล ซาบิเซอร์ ตัวรุกสารพัดประโยชน์จากแอร์บี ไลป์ซิกด้วยราคา สี่สิบห้า ล้านปอนด์เพื่อมาสนับสนุนแฮร์รี่เคนและซงเฮอร์มิน รายงานจากเมลออนไลน์ระบุว่าตัวรุกวัย ยี่สิบหก ปี คือนักเตะสารพัดประโยชน์ในแบบที่โชเซ่มูรินโญ่ต้องการ เพราะขยัน มีกึ๋นและหัวอ่อน มีทีเด็ดในการทำประตูและแอสซิสต์ ฟรีคิกหรือบอลครอส สัญญาปัจจุบันของดาวเตะออสเตรียมีแค่ สิบแปด เดือน โดยยังไม่มีท่าทีว่าจะเซ็นเพิ่ม เปิดโอกาสให้สเปอร์บุกรวบหัวรวบหาง โดยท็อตแนมฮอสเปอร์เตรียมที่จะปล่อยเดเล่ อาลี่แข้งส่วนเกินไปแปแชร์ รวมถึงตองกีเอ็นดอมเบเล่ให้กับบาร์เซโลนาก็น่าจะพอซื้อซาบิเซอร์มาร่วมทัพ กัปตันกระทิงหนุ่มคาดว่าจะโดนสเปอร์ขอซื้อที่ สี่สิบห้า ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามไลป์ซิกตั้งราคานักเตะเอาไว้อยู่ที่ ห้าสิบสาม ล้านปอนด์ สำหรับทีมของเทรนเนอร์ยูเลียนนาเกอร์มันหากปล่อยซาบิเซอร์ก็ไม่กระเทือนมาก เพราะตกเขียวโดมินิกโซบอสไลจากเรดบูลซาบวกคอยท่าแล้ว แมนเชสเตอร์ซิตี้และท็อตแนมฮอสเปอร์เปิดศึกนอกสนามในการแย่งมาร์เทนเดรอนกองกลางของอัตแลนตา แข่งวัย ยี่สิบเก้า ปี ย้ายไปเล่นให้กับอัตแลนตาในปี สองพันสิบเจ็ด และกลายเป็นขุมกำลังหลักให้กับสโมสร นับตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา พร้อมทำผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดมีรายงานว่าเรือใบสีฟ้ากับไก่ได้ทอง ประทับใจผลงานกองกลางฮอลแลนด์รายนี้ และพร้อมเปิดศึกในการดึงตัวไปร่วมทีมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาว สำหรับแมนซิตี้นั้นเคยตกเป็นข่าวกับเดรอนมาตั้งแต่หน้าร้อนที่ผ่านมา โดยพวกเขาหวังดึงไปแทนอินคายกูโดกัน แต่นักเตะปฏิเสธย้ายกลับมาเล่นในอังกฤษ แม้เรือใบสีฟ้าจะรอท่าทีจนถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้า แต่ตอนนี้สเปอร์ของมูรินโญ่ก็เกิดประทับใจผลงานแข้งวัย ยี่สิบเก้า และต้องการดึงตัวมาร่วมทัพในเดือนมกราคม ส่งผลให้ทีมแมนยูรอช้าไม่ได้ ในการเตรียมความพร้อมที่จะลงสนามดึงเดรอนมาใช้งาน โดยมีเอซีมิลานที่ให้ความสนใจอีกหนึ่งทีม ทางนี้เดรอนคงเล่นให้กับมิดเดิลสโบสองฤดูกาล ก่อนย้ายไปเล่นในเซเรียอากับอตาลันตาและสร้างผลงานที่ดีให้กับสโมสร แฟนบอลส่วนใหญ่ของท็อตแนมฮอสเปอร์สโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษโหวตให้เดเล่ อาลี่เป็น Man of the Match ในศึกคาราบาวคัพรอบก่อนรองชนะเลิศ มูรินโญ่ไม่ได้มองว่าอัลลี่เป็นคนสำคัญของทีมมานานแล้ว โดยซีซั่นนี้แข้งวัย ยี่สิบสี่ ปี เพิ่งจะลงเล่นในลีกไปสี่นัดเท่านั้น จนทำให้เขามีข่าวลือเกี่ยวกับการย้ายทีมอย่างต่อเนื่อง และในเกมกับสโต๊กเขาก็มีจังหวะเล่นพลาด จนทำให้ทีมเสียประตูตีเสมอ ซึ่งมูรินโญ่ก็แสดงความไม่พอใจเกี่ยวกับความผิดพลาดของอัลลี่ ทั้งในระหว่างการแข่งขันและการให้สัมภาษณ์หลังจบเกม ส่วนดาวเตะชาวอังกฤษก็ออกท่าทางหงุดหงิดตอนที่โดนเปลี่ยนตัวออกเช่นกัน ถึงตอนนั้นตอนที่สเปอร์เปิดให้แฟนๆร่วมโหวตคนที่ได้เป็น Man of the Match อัลลี่ได้คะแนนเยอะที่สุดถึง สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เอาชนะทั้งแฮร์รี่วิง แฮร์รี่เคน และเบนชินเวล ทั้งที่สามคนนอกจากอัลลี่ต่างมีส่วนร่วมกับการทำประตูโดยตรง โดยในรายของวิงเป็นคนผ่านบอลให้กับแกเรตเบลทำลูกแรกให้กับทีม ส่วนเดวิสกับเคนมีชื่อเป็นผู้ทำประตูในเกมวันพุธที่ผ่านมา ขณะเดียวกันก็มีแฟนบอลบางส่วนพิมพ์ข้อความชมอัลลี่ด้วย เช่น มันน่าเสียดายที่เดเล่เป็นคนเล่นได้ดีที่สุดของเราถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเวลาที่เขาอยู่ในสนาม แต่มันก็อาจทำให้ยังไม่เพียงพอสำหรับการที่จะทำให้โชเซ่มองว่าเขาควรเป็นส่วนหนึ่งในแผนการทำทีมอยู่ดี แค่การเล่นพลาดหนเดียว เขาต้องการมาเป็นแพ้รับบาป ทั้งที่เราต่างเห็นกันตรงกันว่าสาเหตุที่เราเสียประตูมันมาจากการเล่นเกมรับได้แย่ นี่มันแปลกมากๆ แต่เล่อาลี่ดูจะเป็นนักเตะคนเดียวของเราที่มีความสร้างสรรค์ในการเล่นเกือบตลอดเวลาที่เขาอยู่ในสนาม ส่วนตัวแล้วฉันอยากให้นักเตะพยายามทำอะไรบางอย่าง ต่อให้สุดท้ายแล้วมันจะไม่ได้ผล ก็ยังดีกว่าการที่พวกเขาไม่คิดที่จะพยายามทำอะไรเลย